สวัสดีค่ะ วันนี้วันแม่จะซื้อเค้กไปเซอร์ไพรส์แม่ค่ะ ที่ร้านนี้เลยนะคะ จ๊ะเอ๋ อย่า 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 กินเลย หมวกออกก่อน ใส่แว่นตาด้วยเหรอ เค้กก็เสร็จแล้วค่ะ จะกลับบ้านไปแล้วค่ะ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เซอร์ไพรส์แม่ทุกปีเลยค่ะ เค้กเงินทำเองค่ะ สวยไหมคะ เค้กเงินก็ทำเองค่ะ เซอร์ไพรส์แม่ทุกปีค่ะ อยากให้แม่มีความสุขค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอา Birthday to you. Happy birthday บุญพัด
สุขสันต์วันแม่
เป่าอะ
ก็เลย
อายุยืนยาว สุขภาพแข็งแรง
เออมันจะเจ็บอะ
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็เลยไอ้ป้า
อายุยืนยาวค่ะ รักมากๆค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ